2, 3, 4. When I first met you.
เอามานั่งทำงานออกจากบ้านแล้ว ซึ่งหมามาขับ แต่ว่า หมามาเป็นคนที่ไปฉีดวัคซีนแต่หมามาขับ เราไม่ขับ แล้วเราก็จะมากินข้าวก่อนเราข้าวมากินบนรถด้วยนะ
โอ้ยเหลือ65 บาท
กินข้าวบนรถตั้งแต่เด็กจนโต เพราะว่าไม่เคยตื่นไปไหนทันเลยโดยเฉพาะไปโรงเรียนก็คือจะกินข้าวบนรถตลอด เพราะว่า
ไม่ต้อง
ตื่นสายตลอด
กินบนรถเมล์
ถ้าเป็นรถเมล์อะไรอย่างงี้ก็จะแบบแซนด์วิชอะไรที่มันกินง่ายๆ
อยากกินลูกชิ้นปิ้งตอนนี้
ก็คือจะไปฉีดที่ โทดีซีนะคะ เป็นของโรงพยาบาลปิยเวช แล้วไปกินข้าวกัน กำลังหาที่จอดรถอยู่ตอนนี้ คือเรามาสายอ่ะ มันก็เลยไม่มีที่จอดรถเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้
เกี่ยว
วัคซีนรอบบ่าย ก็จอดตรงนี้
เดินไก่
มาไปแล้ว ก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว แต่ว่าแบบวันนี้เขาไม่มีแถวให้เหมือนคราวที่แล้วเนาะ คือคราวที่แล้วเขาจะมีเป็นเลนให้เลยอะ หรือว่าแบบรอบนี้คนน้อยก็ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้มันมาแบบโดสที่2แล้วอะ อันนี้เป็นวันที่1อะร้านอาหารมันก็แบบว่าเริ่มเปิดให้นั่งแล้วอะไรอย่างงี้ แต่ว่าที่นี่ก็จะมีร้านอะไรเท่าไหร่แล้วมัน
เดี๋ยวนั่งแถวสาม
ก็มานั่งรอคุณแม่อยู่ข้างนอกแล้ว เพราะว่าวันนี้คนค่อนข้างเยอะ เราแบบไม่อยากเข้าไปด้วย ก็เลยมานั่งรอข้างหน้านะคะ
I'm not very good with people. If you don't start a conversation.
มาแล้วเป็นไงบ้างคะ
เป็นไรเลย ไม่เป็นไรอะคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เจ็บ คราวนี้ฉีดเจ็บกว่าคราวที่แล้ว
อ้าว ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนอยู่แล้วเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆคราวนี้เจ็บกว่าคราวที่แล้ว
เสร็จแล้ว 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 โชว์หน่อย โชว์หน่อย นั่นแหละเดิน ก็เลยมาสั่ง เอา green tea ครีมค่ะ แกรนเดค่ะ เขียวก่อน ก็เลยเข้ามา ซื้อในรอบปี คือปีเนี้ยยังไม่ได้กิน ลืมว่าแบบ ซื้อมาก็กินไม่ได้เพราะว่าใส่แมสอยู่นะ ก็เลยเดี๋ยวต้องแบบไปกินบนรถเอา <laughs> อยากกินเลย
โค้กวุ้นเย็นๆมีนะคะ
ใส่แมสจนแบบคันหน้าไปหมดเลยอะ
สิวขึ้นคางขึ้น
แล้วรสชาติที่เราไม่ได้สัมผัสมา คือปีนี้ยังไม่ได้กินสตาร์บัคเลย เพราะว่าไม่ได้ไปไหน
ไปออกอ่อนนุชได้ไหมวะ
ก็วันนี้เป็นวันที่1 กันยานะคะ ที่เขาแบบเริ่มปลดล็อกดาวน์ทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างนี้
ดูที่จอดรถสิคะเต็มละ
คนก็เต็มที่จอดรถก็แบบเต็มคราวที่แล้วแบบไม่มีอะไรเลย เงียบมาก ตอนนี้คือถอดทุกสิ่งอย่างแล้วก็เดี๋ยวมาจะไปไหนนะพรบรถ
นี่มาแต่ดี
ตอนนี้ก็คือสังเกตผ้าคลุมอะไรออกไปแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบร้อนแล้วก็คันหน้าคือแค่แมสก็คันหน้าแล้วนะแต่งตัวแบบขี้เอาลุกมากอะหมายถึงว่าฟังก์ชันประโยชน์อะไรช่างมันแต่ว่าต้องลุกออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็คือหมดแล้วฟังก์ชันลุกอะไรต่างๆเพราะว่าร้อนมากคันหน้าไปหมด
ไม่ใช่ใบใหม่นะเพราะใบไอ้ใบเก่าเอาปิด ใบเก่าเขาอยู่
วันอะไร อ้วนขึ้นมาก มันอ้อนอะไร น้องชื่อคูเปอร์ที่เก็บมาเลี้ยง มันตามตลอดเลย ก็ถ้าไม่เล่น ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็จะกัดเท้าอ้วน อะไรอะตั้งใจกินมาก โอ้ยมันอร่อยใช่ไหมอ่ะด้านนี้ ด้านนี้เลียด้านนี้ โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรก็เลยมานั่งเช็คคลิป จะไปลงติ๊กชอบเดินแล้วก็อุ้มแมวแล้วก็แบบ มันก็จะแบบรำคาญ ตอนนี้ก็เรากำลังจะทานข้าวเย็นคือแบบ ตัดยากมากเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะอาบน้ำแล้วก็น่าจะนั่งทำงานต่ออีกนิดนึง ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ